ครับผมก็สวัสดียามเช้าครับเพื่อนๆ วันนี้วันที่ สิบสี่ กันยานะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วันนี้วันเอ่อฝนพรำนะครับตอนเช้านะครับ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับตำบลหนองเต็งอำเภอกระสังนะครับผม ก็อันนี้ก็ฝนมาแต่เช้าแล้วครับ มาตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ อากาศดีมากครับ หลังจากแห้งแล้งมาฝนไม่ตกมาเป็นเกือบ สองสาม อาทิตย์นะครับ เพิ่งมาปรอยๆพรำๆนะครับผมก็ต้นข้าวก็ยังพอได้น้ำนิดหน่อยนะฮะ ก็ขอส่งกำลังใจให้กับทางภาคเหนือนะครับผมที่ท่วมหนักๆด้วยนะครับ หนักจริงครับปีนี้ แต่ทางบุรีรัมย์ก็แล้งหนักเหมือนกันครับผม ต้นข้าวยืนต้นตายไปหลายที่แล้วครับ อันนี้ก็เพิ่งมานะครับ วันแรกประมาณ สองสาม อาทิตย์แล้วครับ เพิ่งมาแต่ก็มาแบบพรำๆนะครับ มาปล่อยๆมาไม่เยอะฮะส่วนที่ท่วมก็ท่วมหนักจนน้ำเดือดร้อนกันมากครับผม ธรรมชาติก็เป็นแบบนี้แหละครับเพื่อนๆ ก็เราอยู่ในโลกใบนี้ ก็ทำไงได้ครับ สู้ต่อไปครับ พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศนะครับ หน้าบ้านขอส่งกำลังใจให้กับทางภาคเหนืออีกครั้งหนึ่งนะครับผมขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับ แล้วก็น้ำลดลงเร็วไวนะครับผม